ลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญท่านชัยยศธงชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับได้กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านครับขอกราบเรียนเชิญครับ
คณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายชัยยศธงชัยรองผู้ว่าการจังหวัดตรัง ขออนุญาตกล่าวต้อนรับคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติ แทนท่านผู้การจังหวัดนี่ครับ ที่ ได้ผ่านไปเมื่อสักครู่ รวมถึงกิจกรรมที่คณะกรรมการได้เห็น เริ่มตั้งแต่กิจกรรมหน้าเสาธงนะ แล้วก็อื่นๆก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ก็เกือบ5 ปีที่ได้มีโอกาสสัมผัส กับโรงเรียน Saparachinee จริงๆแล้วนะครับโรงเรียน ผมเชื่อมั่นว่าทุกโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษา ความสามารถ ในแง่ของการประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับ นักเรียนนักศึกษาใกล้เคียงกัน อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาได้กำหนดไว้ แต่สิ่งที่จะโดดเด่นออกไปกว่านั้นก็คืออยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ของครูบาอาจารย์ของคณะกรรมการการศึกษา ว่าเขามีวิสัยทัศน์ไกลแค่ไหน สอบถามท่านผอ.จุฬาภรณ์ที่จบนะครับ ว่าคนเราเนี่ยถ้าเข้าป.1 เรียนจนจบ มหาวิทยาลัยปริญญาตรีใช้เวลากี่ปี ท่านก็บอกว่าประมาณ14 ปีหมายถึงไม่ซ้ำชั้นเลยนะ หลังจากจบแล้วเอามาตรฐานเมืองไทยแล้วกันสิ่งที่เราต้องการก็คือให้ ประชาชนจบการศึกษาปริญญาตรีนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว จบปริญญาตรีมีงานทำเลยแล้วก็อยู่ในสังคมเลย คนเราคิดว่า อายุ80น่าจะพอนะครับ สรุปว่า เราเรียนจนกระทั่งจบ ปริญญาตรี แล้วก็ทำงาน ก็ใช้เวลาประมาณอายุ 21-22 ปี กว่าจะ80 ปีเนี่ยนะฮะก็จะต้องอยู่อีกตั้ง40 กว่าปี มันชั่วชีวิตของคนเราใน80 ปีจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยนะ3 ใน 4จะต้องอยู่กับสังคม จะต้องอยู่กับ ครอบครัว จะต้องอยู่กับเพื่อนร่วมงาน จะต้องอยู่กับคนทั่วๆไปอยู่กับผู้บังคับบัญชาก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญที่สุดในทัศนะของผมไม่ใช่อยู่ที่การเรียนเท่านั้น แต่อยู่ที่สถาบันการศึกษานะครับจะทำยังไงที่จะ นอกจากความรู้ความสามารถในเชิงวิชาการแล้ว เขาจะต้องรู้สังคมจะต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะจบออกไปแล้วทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หลาย กรณีหลายตัวอย่าง เรียนเก่งมาก IQ สูง มากแต่จบ การศึกษาแล้วทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาขาดในเรื่องของสังคม ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ กับ คนอื่น สำหรับ Saparachinee 5 ปีเศษที่ผมอยู่แล้วก็ได้ ร่วมงานกันผมยืนยันกับคณะกรรมการได้ว่า ความรู้ความสามารถแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างของโรงเรียนแห่งนี้นะครับไม่ได้อยู่เฉพาะเรื่องของวิชาการเท่านั้น แต่ให้ความร่วมมือกับจังหวัดอย่างดียิ่ง สังเกตดูไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เมื่อท่านผู้การจังหวัดประชุม แล้วก็สอบถามว่าปีนี้ เราจะจัดงาน วันที่5 ธันวาที่ไหนดีกรรมการเกือบ 100% สภาครับ เหมาะแล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่เคยมีปัญหา ก็มาสภาวันที่5 ธันวา 12 สิงหาอีกจัดที่ไหนดีสภาครับ แล้วก็หลายๆครั้งหลายโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นวันสมเด็จพระนเรศวรวันซึ่งเป็นวันสำคัญของชาติ Saparachinee แห่งนี้จะให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง เรื่องของ เงื่อนไขเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการตัดสินผมคงจะไม่มีความรู้เท่ากับคณะกรรมการแต่สิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันกับคณะกรรมการได้ว่าโรงเรียนแห่งนี้นอกจากให้ความรู้ กับนักเรียน ในรั้วรอบของโรงเรียนแล้วยังทลายกำแพงโรงเรียนออกไปปฏิสัมพันธ์กับส่วนราชการอื่นอย่างดียิ่งอันนี้ขอยืนยันได้ถ้าหากว่าผมเป็นกรรมการในส่วนของการปฏิสัมพันธ์การเตรียมนักเรียน เพื่อพร้อมที่จะไปร่วมกับ คนภายนอก เต็มร้อยครับ ขออนุญาตยืนยัน แล้วก็ ขอให้ความมั่นใจกับคณะกรรมการว่าถ้าหากว่า โรงเรียนแห่งนี้ มีความพร้อมมีความเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนี้ก็ขอช่วยกรุณาพิจารณาด้วย แล้วก็ขอขอบคุณ ในนามของประชาชนชาวตรังถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่าถ้าหากว่าได้รับรางวัลคงจะไม่ใช่มีเฉพาะครูบาอาจารย์หรือนักเรียนโรงเรียน Saparachinee เท่านั้นที่จะปิติที่จะยินดีที่จะภาคภูมิใจแต่หมายความถึง ความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวตรังด้วยแล้วก็คงจะเป็นแบบอย่างกับโรงเรียนอื่นๆนะครับในการที่จะช่วยกันทุ่มเท พัฒนาโดยเฉพาะเยาวชนของเราเพื่อที่จะให้เป็น คนที่มีคุณภาพแล้วก็ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติในทางที่ถูกต้องแล้วก็เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปผมในนามของผู้การจังหวัดตรังในนามของพี่น้องประชาชนชาวตรังก็ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผู้อำนวยการเกษียณผู้กลาง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านคณะกรรมการ ท่านผู้เกียรติ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านผู้ปกครอง ที่ได้มาร่วมในวันนี้ จากอดีต ของเรียน Saparachinee ซึ่ง เป็นที่น่าชื่นชมที่บรรพชนของเราได้สร้างเอาไว้ และคณะครูได้สานต่อ มาจนถึงทุกวันนี้ และในปัจจุบัน เพื่อนครูทั้งหลายก็ได้ ช่วยกันประคับประคอง และพยายามพัฒนาให้ก้าว ไป ข้างหน้า และแม้แต่ในขณะนี้เอง Saparachinee ก็มองก้าวไกลไปถึงสู่ในอนาคต ก็คือประชาคมอาเซียน สิ่ง ที่เราต้องคำนึงถึงในอนาคต ตัวนี้เป็นตัวหลักใหญ่ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อมีการประเมินออกมาแล้วในขณะนี้ 10 ประเทศ ที่เตรียมการรับประชาคมอาเซียนนั้น ประเทศลาวเป็นประเทศที่อยู่อันดับหนึ่งที่ได้เตรียมตัวนี้ไว้ แต่พอมาเห็นนักเรียนของเราที่เตรียมตัวในลักษณะเช่นนี้ ถ้าทุกโรงได้เอาไปทำใน เสริมสร้างในลักษณะเช่นนี้คิดว่า เราจะสู้ตามกลุ่มอาเซียนนี้ได้ เมื่อกี้นั่งคุยกันบอกว่า นอกจากจะพูดได้3ภาษาแล้ว โรงเรียนน่าจะมีพจนานุกรมของ10ประเทศนี้มาไว้ในห้องสมุด เพื่อให้เด็กได้ศึกษา ได้ทางด้านภาษา ในขณะที่เรา อยู่ลักษณะเช่นนี้ ประเทศอื่นเขา กำลังเรียนภาษาไทย เกือบทุกประเทศในอาเซียน เพื่อที่จะส่งคนของเขา เข้ามาทำงานในประเทศไทย และในตัวต่างๆเหล่านี้ <coughs> เป็นตัวที่เราจะต้องขบคิด และมองอนาคต นั้น ไปข้างหน้า ทุกวันนี้เราเกิดวิกฤตแล้ว เพราะคน หวนกลับเข้าไปสู่ประเทศของตัวเอง มันสมองของเราจะออกไปอยู่ข้างนอกและข้างหน้าแต่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่โรงเรียนได้เตรียมในเรื่องของ ประชาคม อาเซียนไว้อย่างเข้มแข็ง เมื่อไม่กี่วันท่านเลขาธิการอาเซียนได้มาที่จังหวัดตรัง ถามว่ากระทรวงศึกษาเราทำ อะไรอยู่ในตัวเหล่านี้ ขอเรียนให้ทราบว่า สำหรับ Saparachinee นั้นได้เตรียมตัวเหล่านี้ แต่อย่างน้อยที่สุดนั้นก็ต้องได้รับความร่วมมือจาก บรรดาท่านผู้ปกครองทั้งหลายนะครับซึ่งท่านผู้ปกครองนั้น ของสำหรับของ Saparachinee ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ฉะนั้นคณะกรรมการที่มาในวันนี้ที่จริงผมก็คุ้นเคยอยู่หลายท่าน เคยทำงานร่วมกัน ฉะนั้นเพียงแต่ว่าท่านวันนี้ท่านจะเจาะลึกได้มากน้อยแค่ไหน รางวัลนี้เป็นรางวัลเกียรติยศ เป็นรางวัล ที่ ได้รับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นโรงเรียนพระราชทาน ฉะนั้นคุณจะได้หรือว่าโรงเรียนที่ได้น่าจะเป็นโรงเรียนที่ มีคุณภาพที่สูงส่ง ฉะนั้นวันนี้เพื่อไม่เสียเวลาของคณะกรรมการประเมินนะครับ ท่านเจาะลึกได้ผู้ปกครองมาแล้ว ถามครูครูก็บอกว่าดี ถามผู้ปกครองก็ต้องไป ผู้ปกครองท่านจะตอบความจริงเพราะผู้ปกครองเป็นผู้เลือกโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่เด็กเป็นผู้เลือกโรงเรียน และถ้าจังหวัดตรังถ้าจะประเมินไม่ยาก เวลาไปงานศพมาประเมินได้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เองผมคิดว่า อย่างน้อยที่สุดท่านเห็น ในข้างนอก ที่ ของนักเรียนแล้วต่อไปนี้ท่านจะเจาะข้อมูลตัวต่างๆเหล่านี้ และคิดว่า ถ้าเราได้สักครั้งได้ด้วยความภาคภูมิใจนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้เกียรติที่มาร่วมในวันนี้และเพื่อไม่เสียเวลาคณะกรรมการผมก็ขอ ขอบคุณและต้อนรับท่านที่ในช่วงที่อยู่นี้ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
ท่านผู้อำนวยการเกษียณผู้กลางเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสำหรับลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญคุณรพีพันธ์วิรพรสวรรค์นะครับตัวแทนผู้ปกครองได้กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านครับขอเรียนเชิญครับ
ดิฉัน นางรพีพันธ์ วิรพรสวรรค์ ในฐานะตัวแทนผู้ปกครอง ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารโรงเรียน Saparachinee ที่ให้เกียรติดิฉันเป็นตัวแทนผู้ปกครอง กล่าวต้อนรับและแสดงความรู้สึกถึงโรงเรียน Saparachinee แห่งนี้ ก่อนอื่น ต้องเรียนคณะกรรมการทุกท่านว่า ดิฉันไว้วางใจและเชื่อมั่น กับการจัดการศึกษา ของโรงเรียน Saparachinee แห่งนี้เกิน 100% ค่ะ ว่าสามารถจะจัดการศึกษาให้บุตรทั้ง3คนของดิฉัน สามารถเป็นคนดีในสังคม และมีความรู้ที่จะศึกษาต่ออย่างมีเป้าหมายในชีวิต และสามารถเลือกอาชีพที่ดีและเหมาะสม ในอนาคตอันใกล้นี้ เหตุผลที่ดิฉัน อยากให้การสนับสนุนกับโรงเรียน saparachinee มีด้วยกัน3ประการค่ะ ดิฉันได้เห็นได้ยินกิจกรรมการเคารพธงชาติของโรงเรียน saparachinee ทุกวัน และมองถึง การเอาใจใส่ดูแลของคณะครูอาจารย์อย่างจริงจัง ซึ่ง ทำให้ลูกทั้ง3คนของดิฉันมีคุณลักษณะที่ดีทั้งด้านวิชาการ และ รู้จักใช้ศักยภาพขีดความสามารถตามความเหมาะสมทุกโอกาสและเวลา รวมทั้งเป็นเด็กดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเป็นที่รักของทุกคนค่ะ 2. เชื่อมั่นว่าลูกทั้ง3คนอยู่ภายใต้การบริหารการจัดการที่สมบูรณ์ที่สุด 3. ความเป็นสถาบันสตรีแห่งแรกของจังหวัดตรัง ที่ได้รับการก่อตั้งจากสมเด็จพระ ศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถอายุมากกว่า 70 ปี ซึ่งพ่อครูแม่ครูแห่งนี้ยังดำรงมาตรฐานและชื่อเสียง สร้างเกียรติภูมิต่อเนื่อง และเป็นที่ยอมรับอยู่ตลอดเวลา ท้ายที่สุด อยากเรียนยืนยันว่าโรงเรียน saparachinee เป็นสถานศึกษาที่คนตรังภาคภูมิใจเป็นอันดับหนึ่ง ที่สอนคนให้เป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถและดำรงอยู่ได้ในสังคมอย่างสมบูรณ์ ดิฉันเชื่อว่าการที่โรงเรียนเข้าประกวดในรอบสุดท้ายล้วนมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่ต่างกัน แต่ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนในภาพรวมของโรงเรียน saparachinee ในระดับเขตพื้นที่นั้นจะเป็นผลสะท้อนถึงความเหมาะสมที่คณะกรรมการทุกท่านจะได้พิจารณาให้สถานศึกษาแห่งนี้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันสูงสุด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ รวมถึงนักเรียนผู้ปกครองที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างต่อเนื่องดิฉันขอฝากความหวัง ที่สุดของชาวตรังกับคณะกรรมการทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โรงเรียน saparachinee จังหวัดตรัง ตั้งอยู่เลขที่ 142 ถนนวิเศษกุล ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน 8 ไร่ 3 งาน 2 ตารางวา ผู้บริหารโรงเรียน นายอำนาจแก้วรัก โรงเรียนได้แบ่งการบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงานคือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ โดย นางชวีวรรณรักแก้ว กลุ่มบริหารงบประมาณ โดย นางสาวนวลจันทร์ช่องดารากุล กลุ่มบริหารทั่วไป โดย นายมิตรแสงหิรัญ กลุ่มบริหารงานบุคคล โดย นายยุทธนาแก้วรัก โรงเรียน saparachinee จังหวัดตรัง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2479 เป็นมงคลนามที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 สัญลักษณ์โรงเรียนเป็นอักษรย่อ ส.พ. ภายใต้มงกุฎ ด้านล่างมีมงคลนาม saparachinee ปัจจุบันจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีแผนการจัดการชั้นเรียน 11 11 11 และ 11 11 11 นักเรียนทั้งสิ้น 2,745 คน ครู 127 คน ครูชาวต่างประเทศ 11 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียน saparachinee จังหวัดตรัง จัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา มีคุณธรรม จริยธรรม มีผลงานแลกเปลี่ยนในระดับนานาชาติ มีเจตคติที่ดีในความหลากหลายทางวัฒนธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีสุขภาพพลานามัยที่ดี มุ่งมั่นพัฒนาประเทศชาติ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบต่อธรรมชาติและสังคมโลก